สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บริบริกับผมธนงขันทองครับ ขณะนี้ทั่วโลกกำลังวิตกกังวลกับการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับโอมิครอนนะครับทำให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินนะครับ บางประเทศมีการปิดประเทศและหุ้นราคาตกลงนะครับ แต่ว่านักวิจัยจากรัสเซียนะครับอนาโตเลีย อัลสไตน์นะครับซึ่งเป็นนักวิจัยที่สถาบันกามาเลยา Research Institute of Epidemiology and Microbiology นะครับของทางด้านรัสเซียออกมาแสดงความเห็นนะครับว่าการระบาดไวรัสนี้นะครับอาจจะเป็นการระบาดรอบสุดท้ายก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าโอมิครอนจะมีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์เดลต้าที่เป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่ในบนโลกณเวลานี้นะครับ แต่ว่าโอมิครอนนะครับพบว่านะครับในจีนหนึ่งนะครับมีความสามารถในการกลายพันธุ์ได้ สามสิบสอง จุดนะครับจากหนามของโปรตีนนะครับ หมายความว่านะครับ ตัวไวรัสโอมิครอนนี้จะมีความอ่อนแอลงนะครับ ตามหลักของวิวัฒนาการถ้าหากว่ามีความสามารถในการที่จะระบาดเพิ่มขึ้นตัวมันเองนะครับจะอ่อนแอลงก็หมายความว่านะครับการระบาดนี้อาจจะเป็นการระบาดรอบสุดท้ายก็เป็นไปได้นะครับ จนทำให้ โอมิครอนนี้กลายเป็นไข้หวัดธรรมดาครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมิยน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Worldwide Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ